เช็คตารางแข่งวอลเลย์บอลอะคาเดมี่ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดเปิดสนาม นครนนท์พบโปรเฟก สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ เผยโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลอะคาเดมี่ลีกครั้งที่ หก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปิ ซึ่งประเภททีมชายกลุ่ม เอ หนึ่ง นครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี สอง เกาะกูดคามาน่า สาม เอเชีย จี เอส สมุทรสาคร สี่ วิสาขา กลุ่ม บี หนึ่ง ปริ้น สอง ไดมอนด์ฟุต วี ซี สาม พิษณุโลก วี ซี สี่ แอร์ฟอร์ส ประเภททีมหญิงกันบ้างนะครับ กลุ่ม เอ หนึ่ง โปรเฟก วี ซี สอง สาม บี บี นครนนท์ สาม นครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี สี่ ขอนแก่นสตาร์ วี ซี กลุ่ม บี อาร์ เอส ยู วี ซี สอง โอภาส สามหกเก้า วี ซี สาม ไดมอนด์ฟู้ด วี ซี และ สี่ สุพรีม รอบแบ่งกลุ่มจะแข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อจัดอันดับและประกบคู่แข่งขันในรอบรองชนะเลิศต่อไป ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ช่างยอดก็จะมีโปรแกรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม นะครับ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ติดตามกันนะครับ ในส่วนของประเภททีมหญิงจะเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ของประเภททีมชายจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ